สวัสดี FC น้องดีมทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้เรามาดูน้องดีมกินแจ่วฮ้อนกันนะครับผมแจ๋วฮ้อนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันนี้ครับผมเดินเข้ามาในบ้านแล้วนะครับผม นี่เจ้าโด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 ล่านนะครับผมพอดีข้างบ้านเขาหว่านข้าวนะนู่นอันตะแลนแตนตะแลนแตนแตนตะละละแลนพบกับน้องดีมสวัสดี FC ก่อนแล้ว
สวัสดีค่ะ
เอาพูดชัดๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันนี่เลยนะคะ
วันนี้น้องดีมจะมานำเสนอแจ่วฮ้อนตามภาษาคนจนๆนะครับผมมีอะไรบ้างไหนรีวิวดิ มีอะไรคีบหมูดู
มีหมูสไลด์ค่ะ
หมูสไลด์อะหมูหั่นบาง
ไม่รู้อ่ะ
นะพันดิพันเอ๊บเอาใหม่ดิเอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยว
เท
เราชิมไป
เอาไหม ปึ๊บโอเคนะครับผมนี่ แล้วก็นี่นะ
แล้วก็มีวุ้นเส้นค่ะ
วุ้นเส้นแล้วก็มีผัก
มีผักบุ้งแล้วก็ผักกาดกะหล่ำแล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วฮ้อน
นี่น้ำจิ้ม แต่วันนี้น้องดีมเขาอยากกินแบบสุกี้น้ำจิ้มสุกี้แต่เอาหมูเนี่ยลงมาจุ่มใน
อันนี้เหลือจาก
นี่
วันเกิด
เห็นไหมโอเคเดี๋ยวรอเดือดก่อนนะ
มันเดือดแล้วอ่ะ
ดูอีกตัวนอนใส่ห้างเลยอ่ะอีกตัวเนี่ยจะกิน
พอ โดเข้ามาวงแตกเลย
ไม่ได้หรอกโดเดี๋ยววงแตก
พอเสร็จแล้วบอก
อ่ะเดือดแล้วนะครับผม
กินเลย
เดือดแล้วเปิดออกแล้วก็วางแล้ว
มันหอมมาก
นะโอ้เดือดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยโอเคเราจุ่มไปน้ำจิ้มสุกี้ใส่ชามยังอ่ะ
ยังไงค่ะ
มันจะเรียนทำไมไม่หมีดูด้วยด้วย
เดี๋ยวนะใส่นิดเดียวพอเผื่อกินแจ่วฮ้ อนด้วย นี่ถูกยังคะ
อืม
ถูกแล
ไหน้
วนี่
โอ้ โอเคไหนคำโตโตคำโอโอคำโอโอ
ไม่ได้มันร้อนอ่ะ
ก็น้ำจิ้มคลุกไปน้ำจิ้มเปล่าเปล่าเปล่า เดี๋ยว พอทำคลิปกินแล้วก็เดี๋ยวไปทำคลิปออกกำลังกายเย็นนี้อีก
โอ้
เดินออกกำลังกายนะน้องดีม
ร้อน
เป่าเด เอา อ่ะ เอามาจุ่มน้ำร้อนก่อนเอามาจุ่มน้ำร้อนใหม่ ก็จะได้กินหมูชิ้นหนึ่งก็ปาเข้าไป 2-3 นาทีแล้วเนี่ย
กินไม่ได้ อืม
เอาผักใส่ลงไปในนี้
มันจะพอไม่กิน อร่อยมาก แค่นี้พอ มาชิมน้ำซุปก่อน
ไม่รู้แสงจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวถ่าย
เดี๋ยว
ดู ตอนนี้โดโด้มันอยากกอดพ่อแน่เดี๋ยวดู นี่เดี๋ยวดู
อร่อยมาก หวานยังเลยเด้อ
โดโด้อ้อนพ่อ
อร่อยมาก ไว้นี่ก่อน เราจะมากินกับแจ่วฮ้อนมากนะ
ปัน
เอาชิ้นเล็กๆ อร่อย
อ่ะพ่อกดผิดดีว่าเมื่อกี้นี้
อ้าว
<laughs> ไปเอา
อันนี้ยังไม่สุกเลย
ไม่เป็นไรเอาในถ้วยก่อนว่าทำไมเวลาไม่เดิน
สุกยังเนี่ย
เอาสุดแล้ว
อร่อยมาก ข้าวน้ำจิ้มค่ะ จิ้มแบบคุกกี้อร่อย อร่อยมาก
นี่เดือดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
ใส่น้ำจิ้มเยอะไปนะ อร่อย เปลืองมาก
อ้ามดู YouTube ช่องอะไรอยู่ล่ะเนี่ย นี่นะครับเพื่อนๆ เราจะให้ฟังเสียงนะครับ มันดูดปุ๊บปั๊บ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 เลยอ่ะ มันดูดเลยดูดเลย อ่ะ โอเค อากาศก็ร้อนนะครับผม แถมยังมากินของร้อนๆอีก ว้าว ว้าว my gosh <laughs> สดตั้งให้พวก
วันนี้นะ สำหรับวันนี้นะคะวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ